รีวิว All New Honda Civic Generation ที่ สิบเอ็ด จะเท่ สปอร์ต และสวยขนาดไหน ตามมาดูกันเลย สวัสดีครับ พบกับโตนะครับ Honda Smart Idol ครับ วันนี้โตจะพาทุกคนไปพบกับ All New Honda Civic Generation ที่ สิบเอ็ด ออปชั่นข้างในจะอัปเกรดจากตัวเดิมขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย และสิ่งที่อัปเกรดไปจากรุ่นเดิมนะครับ รุ่นนี้เขาดูดซับเสียงได้ดีขึ้น เพราะมีการฉีดโฟมไปที่รอยต่อของตัวรถมากกว่า สิบ จุด และที่สำคัญฐานล้อมีขนาดกว้างขึ้น เพื่อให้การขับขี่ยึดเกาะถนนได้ดีเยี่ยม เพิ่มความปลอดภัยขึ้นไปอีกหนึ่งระดับ และที่สำคัญห้องโดยสารภายในกว้างขึ้นนั่งสบาย เรียกได้ว่าใครที่เคยนั่ง Civic ตัวเดิมเนี่ยต้องมาลองนั่ง Civic ตัวใหม่ แล้วจะรู้ว่ากว้างขึ้นจริงๆครับและดีไซน์ตัวรถใหม่ที่ดูพรีเมียมหรูหรา และที่สำคัญยังคงความสปอร์ตตามสไตล์ Civic รวมทั้งเสา A ทางด้านหน้ามีการลดขนาดลง เพื่อให้วิสัยทัศน์ในการมองเห็นเวลาขับขี่เนี่ยกว้างมากยิ่งขึ้น บอกได้เลยว่าล้ำสมัยมากๆ เพราะว่าหลังคาเขาเนี่ยโอ้โห ทำได้มาทันสมัยสุดๆ ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการความสปอร์ตและดูล้ำสมัยมากๆครับ จุใจด้วยระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัว เพิ่มเข้าไปใน Honda Sensing หก ระบบซึ่งเป็นระบบใหม่ และที่สำคัญหน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิตอลขนาด สิบจุดสอง นิ้ว เปิดวิสัยทัศน์การขับขี่ให้กว้างมากยิ่งขึ้น All New Honda Civic Generation ที่ สิบเอ็ด ออกแบบใหม่ภายใต้แนวคิด Accelerating เน้นเปิดมุมมองการขับขี่ที่กว้างขึ้น มีการเพิ่มจุดซับเสียงและฉีดโฟมเพิ่มมากกว่า สิบ จุด และที่สำคัญเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า VTEC Turbo ดี โอ เอส ซี ให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า แรงบิด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร และที่สำคัญประหยัดน้ำมัน สิบเจ็ดจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร รองรับน้ำมัน อี แปดห้า ระบบเกียร์ ซี วี ที เจ็ด สปีด มี Paddle Shift เพื่อการขับขี่ที่สนุกมากยิ่งขึ้น ช่วงล่างด้านหน้าเป็น MacPherson Strut อิสระ ช่วงหลัง Multi-Link อิสระ เพื่อการขับขี่ที่นุ่มนวลและยึดเกาะถนนดีเยี่ยม Honda Sensing หก ระบบใหม่ ซี เอ็ม บี เอส ระบบเตือนการชนพร้อมระบบเบรก เอ ซี ซี with แอล เอส เอฟ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน พร้อมปรับความเร็วตามคันหน้า อาร์ ดี เอ็ม with แอล ดี ดับเบิลยู ระบบเตือนและช่วยควบคุมรถเมื่อออกนอกเลน แอล เค เอ เอส ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางการเดินรถ เอ เอช บี ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ แอล ซี ดี เอ็น ระบบเตือนเมื่อรถเคลื่อนที่ เอ บี เอส ระบบป้องกันล้อล็อก วี เอส เอ ระบบควบคุมการทรงตัว อี บี ดี ระบบกระจายแรงเบรก อี เอส เอส ระบบไฟฉุกเฉินอัตโนมัติ เอช เอส เอ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน กล้องหลังปรับได้ สาม มุมมอง Honda Lane Watch ช่วยขับขี่บริเวณจุดอับสายตา ระบบเตือนเข็มขัดนิรภัย ห้า ตำแหน่ง ระบบเตือนเบาะนั่งด้านหลังเวลาลืมสิ่งของหรือเด็กไว้ในรถ ระบบเตือนความเหนื่อยล้าขณะขับขี่ และที่สำคัญ ระบบเบรกมือไฟฟ้าและเบรกโฮ มาต่อกันที่ข้างในตัวรถกันเลยดีกว่าครับ สำหรับตัว อี แอล ข้างในรถจะเป็นเบาะผ้า ส่วนตัว อี แอล Plus ข้างในรถจะเป็นเบาะหนัง ซึ่งสีของตัวรถเนี่ย ถ้าสีด้านนอกเป็นโทนเข้ม สีข้างในจะเป็นโทนอ่อนหรือว่าสีเบจนั่นเอง ส่วนสีนอกรถ ถ้าเกิดว่าข้างนอกรถเนี่ยเป็นโทนสีสว่าง ข้างในรถจะเป็นเบาะสีดำ และสำหรับส่วนในตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่น อาร์ เอส ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังผสมหนังกลับและเดินด้ายสีแดง ให้ความรู้สึกสปอร์ต สำหรับตัวนี้นะครับสามารถเลือกได้ทุกสี และสำหรับตัว All New Civic ใหม่นี้นะครับ ประกอบไปด้วย หก สีด้วยกัน เริ่มต้นกันที่สีขาว Platinum สีดำ Crystal สีเงิน Luna สีเทา Multi Alloy สีแดง Ignite และสี Morning Mid Blue นั่นเอง ไฟหน้า Full แอล อี ดี เฉพาะในรุ่น อาร์ เอส ไฟตัดหมอก แอล อี ดี ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติเฉพาะในเกรด อาร์ เอส ล้อแม็กดีไซน์ใหม่ขนาด สิบเจ็ด และ สิบหก นิ้ว เป็นสีดำด้าน สปอยเลอร์หลังสีดำเกรด อาร์ เอส เสาอากาศแบบครีบฉลาม แอร์อัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวา หน้าจอสัมผัสขนาด เก้า และ เจ็ด นิ้ว ส่วนตัว เก้า นิ้วจะมีในเกรด อาร์ เอส ตัว เจ็ด นิ้วจะมีในเกรด อี แอล และ อี แอล Plus ระบบนำทางเวอร์ชั่นใหม่ที่สามารถดูได้ละเอียดขึ้นและชัดเจนขึ้น รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น สามารถดู map และฟัง YouTube หรือว่าจะเปิดเพลงภายในรถโดยไม่ต้องเสียบ ยู เอส บี เลย Digital Owner Manual สามารถเช็คสถานะรถยนต์ผ่านหน้าจอตรงนี้ได้เลย และที่สำคัญถ้าเกิดมีสถานะไฟขึ้นมาทางหน้าจอ ก็สามารถที่จะเช็คว่าระบบไหนผิดปกติได้บ้าง และรองรับ Honda Connect Gen สาม และระบบใหม่ Wireless Charger สะดวกสบายไม่ต้องเสียบสายชาร์จ ช่อง ยู เอส บี สูงสุด สี่ ตำแหน่ง ไฟหน้าอัตโนมัติ แป้นเหยียบแบบสปอร์ตในรุ่นเกรด อาร์ เอส ให้ความรู้สึกสปอร์ตขณะขับขี่ ไฟส่องเท้าสีแดง เฉพาะในเกรด อาร์ เอส แผงประตูหน้าตกแต่งด้วยไฟสีแดงในเกรด อาร์ เอส ฝากระโปรงท้ายเปิดขึ้นอัตโนมัติ ระบบ Smart Key Card ใหม่สามารถเปิดล็อกรถและที่สำคัญสามารถสตาร์ทรถได้ผ่าน Smart Card ตัวนี้ และระบบ Walk Away Auto Lock เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ All New Honda Civic Generation ที่ สิบเอ็ด บอกแล้วว่าเท่สปอร์ตและที่สำคัญสวยมาก ๆ เพราะว่า สี่ ปีนี้นะครับเขาทำให้ดูพรีเมียมแล้วก็ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ถ้าใครเนี่ยอยากชมรถหรือว่าอยากทดลองขับเนี่ยสามารถมาได้เลยที่ United Honda ถนนราชพฤกษ์ตรงข้าม The Circle นี่เองสำหรับวันนี้โต Honda Smart Idol ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า แต่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ United Honda และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ Facebook Fanpage United Honda Automobile สำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย